สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้แพรวาสิมาเว้าเนาะจ้ะเนาะสิมาเว้าความรู้สึกในใจจ้ะ จะมาเว้าความรู้สึกในใจแล้วก็เป็นความที่แพรวาเสียใจมากที่สุด เนาะจ้ะเนาะ ความเสียใจมากที่สุดเพราะเรื่องหยังเนาะจ้ะเนาะแพรวาสิบอกให้ฟังเลยก็สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนในทั้งไทยและต่างประเทศเลยฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปจ้า เนาะจ้ะเนาะแพรวาสิบอกให้ฟังจ้ะ เรื่องหยังที่แพรวาเสียใจที่สุดเนาะจ้ะเนาะมีมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะวันที่24ธันวาที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ ก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้วันที่5ที่6ของเดือนธันวาเนาะจ้ะเนาะ ทั้งบ้านเนาะจ้ะทั้งบ้านก็โทรมาหาแพรวาเนาะจ้ะเนาะโทรมาว่าอั่น สิเฮ็ดบุญหาแม่เนาะจ้ะเนาะสิเฮ็ดบุญหาแม่ บอกว่าเดือนออกใหม่แพรวาก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะว่าเดือนออกใหม่มันเดือนอีหยังอะจ้ะขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงจ้ะ ว่าเดือนออกใหม่มันเดือนไหนจ้ะ ที่ได้มีมื้อหนึ่งจ้ะ แพรวาบ่รู้ว่ามันเดือนไหนเนาะจ้ะเดือนออกใหม่ แพรวารู้แต่ว่า เดือน1เดือน2วันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้สิเฮ็ดบุญจังซี่นะแพรวาบ่รู้ว่าเดือนออกใหม่ออกเก่ามันเป็นจั่งใดจ้ะ แพรวาก็นั่งอาบน้ำอาบน้ำมาเดี๋ยวก็นั่งกดโทรศัพท์เบิ่งเล่นเฟซอะจ้ะ ก็เลยไปเห็น คนในครอบครัวนี่แหละ ไลฟ์สดเฮ็ดกองบุญจ้ะพี่น้องจ๋า วันที่วันพฤหัสมื้อนั้นถึงวันพฤหัสวันที่เท่าไหร่นี่ล่ะอีก 2-3 วันก็ฮอดวันงานจ้ะ ไลฟ์สดอันเฮ็ดกองบุญนะจ้ะ แพรวาเห็นพี่น้องเอ้ย กองบุญก็เลยถามนะถามว่าเอ้า อันเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเอ้า ก็เฮ็ดบุญนั่นเด้เฮ็ดบุญหาอีแม่เห็นภาษาบ้านๆเนาะเอิ้นอีแม่เนาะจ้ะเนาะ อันเฮ็ดบุญหาแม่ใหญ่เฮ็ดหาแม่นั่นน่ะ ก็เขาบ่บอกนะสิว่าจังไดจ้ะแม่แต่ของอันนี้ความ น้อยใจของแพรวาแพรวาสิเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ เห็นปุ๊บอันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะแพรวาก็เลยเว้าไปจ้ะเว้าไปว่า แนวแพรวาแนวจนเนาะจ้ะเนาะจนก็บ่มีแนวคิดไว้ถ้าเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะแพรวาก็บ่มีแพรวาก็สิไปหายืมเงิน เพิ่นไปซอยงานน่ะจ้ะแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกจ้ะ พอทีนี้แพรวาฮู้ข่าวแพรวาไห้พี่น้องเอ้ยนั่งไห้เบิดมื้อเนาะจ้ะนั่งไห้นั่งไห้ซื่อๆเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจตอนเฮาลำบากเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องสิโทรมาหาแหน่ก็บ่โทรเนาะจ้ะเนาะ บ่โทรมา ในเมื่อเฮาลำบากก็สู้กันสองคนผัวเมียมาตลอดสู้นำกันสู้กันกับพ่อใหญ่มาตลอดจ้ะ มันต้องมีสักบั้นล่ะที่เป็นบั้นของแพรวาเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็ได้ บัดนี้ ก็เห็นแล้วก็ผ่านไปแพรวาก็ได้หลงปากเว้าไปนะแนวความที่โมโหเนาะจ้ะเนาะตัดพี่ตัดน้องไปเลย บอกไปเลยว่าแต่นี้ต่อไป ในความที่ข่อยบ่มีพี่น้องฝั่งลาวอีกแล้วจ้ะตายก็ขอตายอยู่ฝั่งนี้ เนาะจ้ะได้เว้าไปหรือความโมโหจ้ะ เว้าไปที่นี่ เขาก็โทรมาแพรวาก็กดโทรศัพท์ตัดถิ่มเลย ทีนี้พี่ชายโทรมาจ้ะพี่ชายอันคนใหญ่จะโทรมา แพรวารับพอแต่ว่าพี่ชายใหญ่โทรมาสั่นแพรวารับปุ๊บไห้อย่างเดียวเว้าบ่ได้เลยจ้ะเว้าบ่ได้ แต่ว่าก็ซึ้งน้ำใจพี่ชายเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่ชายว่ามีเงินถามนั่นน่ะเพิ่นถามมาคำนี้จ้ะพี่น้องถามมาว่า มึงมีเงินใช้บ่จั่งซี้จ้ะพี่น้อง พี่ชายแพรวาต่อจ้ะพี่น้องจ้ะพี่ชายแพรวาถามว่ามึงมีเงินใช้บ่จั่งซี้ล่ะ ก็เลยตอบไปว่าบ่มีบ่มีบ่มีแต่ว่าบ่ต้องโอนมาหรอกว่าเด้อบอกไว้เลขบัญชีมาพี่ชายเพราะว่าหลานเฮ็ดงานในกรุงเทพจ้ะ ในโซนให้ใช้จัก 2-3 พัน ให้หลานโอนให้ก็เลยว่าแค่ส่ำนี้นะพี่ชายถามส่ำนี้นะดีใจแล้วจ้ะ แพรวาดีใจแล้วเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็บอกกับพ่อใหญ่ตลอดนั่นล่ะว่า เพิ่นโทรมาถามคำแรกนะว่าเขา ว่าอัน อีพ่อแล้วบอกบ่ บอกหยังบอกอันบุญน่ะบอกเขาบอกอยู่เขาบอกแต่ว่าวันเดือนออกใหม่แต่แพรวาบ่ฮู้เดือนออกใหม่มันคือวันที่เท่าไหร่น่ะจ้ะ ทีนี้ก็เลย พอตั้งแต่พี่ชายอัน บอกกันนะว่าเขาเฮ็ดบุญเขาตั้งกองบุญมื้ออื่น ก็เลยบอกให้พี่ชายฟังน่ะทั้งเว้าทั้งไห้เด้พี่น้องไห้คักอีหลีนะไห้เพราะหยังเพราะว่า ทั้งๆที่แม่บ่ทันได้เป็นอิหยังน่ะแพรวาก็ปัวเอาเบิดน่ะนะ แต่เวลาสิเฮ็ดบุญหาเพิ่นน่ะเขาบ่บอกจักคำน่ะจ้ะ เขาบ่บอกจักคำแต่แพรวาฮู้นิสัยพ่อจ้ะฮู้นิสัยพ่อเบิดคันว่า แพรวาเว้าจั่งซี้ไปเลาก็ตัดโลดจ้ะตัดเลย คันบ่ตัดแล้วเราให้เขาโทรมาแล้วจ้ะ แล้วตัดจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเนาะจ้ะในเมื่ออัน เพิ่นบ่โทรมาเนาะจ้ะคันว่าเพิ่น ยังว่าอันนี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ต้องโทรมาจ้ะบ่เป็นหยังจ้ะ แต่แพรวาได้นั่งเว้ากับพ่อใหญ่เลยจ้ะว่า อันนี้บอกกับพ่อใหญ่เลยจ้ะ บอกกับพ่อใหญ่ว่า ถ้าสมมุติว่าบอกกับพ่อใหญ่นะ ที่ว่าคือในมื้อนั้นล่ะ บ่กินข้าว แพรวาบ่กินข้าวอยู่ 2 มื้อจ้ะพี่น้องจ๋า กินแบบว่ามันกินบ่ลงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแพรวารู้จักนิสัยพ่อแพรวาดีจ้ะ เพราะว่าถ้าอันนี้นะ ลาวบ่ พ่อน่ะ ลาวสิ ถ้าตัดลาวคือตัดปัดจั่งซี้นะ เนาะ แพรวาก่อนสิได้เข้ากรุงเทพฯ ก็พี่น้องก็อยากรู้ก็ย้อนหลังไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งว่าจั่งใด จะบ่แม่นว่าเอาเขาดีเข้าตัว เอาความชั่วให้ผู้อื่นสิไปโทษพ่อ บ่แม่นจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็หวังให้เฮาอยากได้ดี แต่ว่าถ้าว่าแพรวาโทรเมือแล้ววันนั้นก็ถืกฮ้าย เขาก็บ่ให้โทรมาเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังจ้ะ บ่เป็นหยัง แต่ว่าให้แพรวาถิ่มพ่อ แพรวาถิ่มบ่ได้จ้ะ ก็มีก็ส่งเพิ่นกินคือเก่าจ้ะ ตอนนี้บ่มีก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังจ้ะ ก็ขอสู้อยู่สองคนนี่ล่ะจ้ะ สองคนตายายเนาะจ้ะเนาะ สู้ลำบากสิลำบากส่ำใดก็ซ่างเนาะจ้ะเนาะ ในเมื่อตอนที่เฮาลำบากจั่งซี้นะ แพรวาบ่อยากได้เงินนำพี่น้องดอกจ้ะ บ่อยากได้เงินนำพี่นำน้องอยู่ฝั่งลาวเนาะจ้ะเนาะ อยากให้เขาโทรมาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ โทรมาให้กำลังใจว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดจั่งซี้นะ สบายดีบ่จั่งซี้นะ อยากให้เขาถามว่าตอนเฮาลำบากจั่งซี้ว่าเป็นจั่งใด สบายดีบ่ พี่ชายนี่เดี๋ยวโทรมาบอกว่า เพิ่นโทรมาเพิ่นก็ห่วงน่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า โรควิบับน่ะมันย้านแดด ให้น้องสาว สั่งให้น้องสาวไปนั่งตากแดดแหมเนาะ ไปนั่งตากแดดแหน่เด้อ เพิ่นว่าซี้ล่ะ ก็เลย โอ๊ย มันบ่เป็นหยังดอก ว่าเฮาบ่ได้ไปหาหมู่เนาะจ้ะเนาะ อยู่แต่เฮือน ช่วงนี้ก็บ่ได้เห็นคลิปแพรวาเข้าอำเภอบ่อยจ้ะ คือแต่ก่อนเนาะ แล้วก็ซื้อของซื้อของเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเสื้อผ้าก็มันมีอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ มันหลายอยู่ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ เฮ็ดคลิปไปจ้ะ บ่มีคนเบิ่งก็สิเฮ็ดลงไปเรื่อยๆจ้ะ สิเฮ็ดลงไปเรื่อยๆจ้ะ บ่มีคนเบิ่งก็ซ่าง แพรวาก็สิเฮ็ดจ้ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจ้ะ ทางบ้านบ่เคยโทรจ้ะ เพราะหยัง เพราะว่าแพรวาบ่ได้ส่งเงินให้เพิ่นมานี่เป็นปี 2 ปีแล้วจ้ะ แต่อีโรคบ้ามันมานี่ล่ะจ้ะ ก็บ่ได้ส่งเงินกลับบ้านจักเทื่อ บ่ได้ให้กิน แต่ว่าเข้าใจจ้ะ เข้าใจเลยที่คำที่แบบว่าเห็นเงินหน้าร่ำเห็นคำหน้าเศร้า พี่น้องคือกัน ยามมีจั่งเขาจั่งนับถือ ยามบ่มีเขาย้านแต่ยืม อันนี้แพรวาเข้าใจคำนี้เลยจ้า อันนี้แพรวาเข้าใจคำนี้เลยจ้ะ เข้าใจคำนี้เลย เข้าใจคำที่แบบว่าเห็นเงินหน้าร่ำเห็นคำหน้าเศร้านี่จ้ะ แพรวาบ่ได้ต้องการว่าสิอยากได้เงินเขา ขอแต่เขาโทรมาถามสารทุกข์สุกดิบ อย่ามาถามเฮาตอนที่เฮามีเงิน ตอนลำบากก็ให้รับรู้นำจั่งซี้นะ บ่โทรจ้ะ บ่โทร แพรวาก็บ่โทรเมือจ้ะ แพรวาบอกกับพ่อใหญ่เลยจ้ะ บอกกับพ่อใหญ่ว่า เฒ่า ถ้าแม่นข้อยเป็นอิหยังไป เด้อ เจ้าอย่าเป็นหยังก่อนข่อยเด้อ แพรวาบอกจั่งซี้เลยเด้อจ้ะ เจ้าอย่าเป็นหยังก่อนข่อย ให้ข่อยเป็น ให้ข่อยไปก่อนเจ้า เพราะหยัง คันไปแล้ว เจ้าบ่ต้องเอาข่อยกลับบ้าน เมี้ยนคาบอาบโตอยู่นี่ให้มันแล้วเลย แพรวาว่าจั่งซี้ล่ะ บอกกับพ่อใหญ่น่ะ เว้าจับมือกันไห้เลยมื้อนั้นจ้ะ มื้อที่ว่าได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าเฮ็ดบุญเนาะจ้ะเนาะ เขาบ่บอกจั่งซี้นะ อันตอนแม่เพิ่นสิไป เพิ่นก็สั่งเด้ว่า อันเที่ยวกลับบ้านบ่อยๆ เด้อ จั่งซี้นะ มันเป็นจั่งซี้ มันสิได้กลับบ่อยติพี่น้องจ๋า ในเมื่อเวลาเฮาลำบากจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าเอาขี้พื้นเจ้าของมาให้พี่น้องฟัง บ่แม่นจ้ะ เว้าถึงความลำบากของแพรวาน่ะจ้ะ ตอนลำบากกับพี่น้องบ่ได้มีน่ะจ้ะ ว่ายามเฮามีพี่น้องอย่างหลายจั่งซี้จ้ะ ก็คนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ จ้ะ มันต้องมีสักวันที่เป็น มันต้องเป็น มีสักวันที่เป็นของแพรวานะจ๊ะเนาะ มันต้องมีสักวันจ้ะ มื้อนั้นแพรวาจนได้นั่งไห้เนาะ นั่งไห้ลงติ๊กต็อกเลย แบบมันคิดอิหยังก็บ่ออก บอกก็บ่ถืก จักสิเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าสิไปทำร้ายตัว บ่มีในหัวสมองจ้ะพี่น้องจ๋า คนพิการนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้านั่งขอทาน เขายังนั่งได้ เฮาตีนมือมี ขอโทษขออภัย บอกคำหยาบเนาะ มือตีนมีเนาะจ้ะเนาะ สมบูรณ์เบิดครบ 32 เป็นหยังจั่งสิไปท้อมัน แพรวามีแต่สิสู้อย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า สู้อย่างเดียวจ้ะ สิสู้กับความลำบากจนกว่ามันสิผ่านพ้นไปเนาะจ้ะเนาะ จนกว่าสิผ่านพ้นไปจ้ะ แพรวาสิขอสู้อย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า สู้จ้ะ สู้เกิดมาสิ่งนี้เนาะ แพรวาบ่แม่นสิบ่เคยลำบาก แพรวาผ่านมาเบิดเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตนี่ผ่านมาเบิด จากที่ว่าจนมาก แล้วก็มีพอกิน แล้วก็มาจมลงอีกตอนนี้จ้ะ ตอนนี้ล่ะเนาะจ้ะ ก็สิสู้ต่อไปจ้ะ สู้ต่อไปจนกว่าชีวิต สู้กับมันพู้นล่ะจ้ะ จนกว่าสิพบความสำเร็จเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้หลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ฝนผู้ใดโทรมาฝน ฝน ผู้ใดโทรมา มึงว่าจังได มากูเฮ็ดคลิปติจังได โอ้ย รับบ่ทันจนนั่งตายกันนะ สิรับบ่ทัน ทีวีคือบ่เปิดวะนี่ แล้วบ่มันเฮ็ดแล้วยัง
บ่เข้าใจ เขาไปถามครูมื้ออื่น
เป็นมื้ออื่นไปเฮ็ดโรงเรียนอยู่ติ มื้อวันเสาร์ วันศุกร์ตัว
จ้ะ ครูว่าอะไรบ่เข้าใจ เขาไปถามครู
ไอ้พี่ตูนโทรมาข้างในข้างนี้นะ
จ้ะ
อ๋อ จังได๋ โทรมาได้กลุ่มที่
โทรมาแค่แม่แพรกับพี่ตูนสองคน
ของแปลจังได๋เอาไปคุณ
เขาจะโม้มึงไปด่าแม่นะ